สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีครับ
The Kop Mania ผมตั๊กกี้เทพพยากรณ์ครับ
Thekop Mania ตั้งลิเวอร์แมนครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้เรามา preview เกมพรีเมียร์ลีก
ครับผม
นัดที่ 6 หงส์แดง
ครับ
Liverpool เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมดาบคู่นะครับ
ทีมดาบคู่นะครับเป็นไงครับคุณตั๊กฝากฟอร์มนัดที่แล้วของเราที่
ครับ
กลางสัปดาห์ก่อนนะฮะกลางสัปดาห์เนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นที่ชัดเจนเลยคือเราเอาเบอร์3นะครับ
ครับ ลงคู่กับเบอร์ 12 แล้วก็เก็บ
ลงคู่เบอร์12 นะฮะ
clean sheet ได้
ที่สำคัญ
แบบหืดจับหน่อย
ได้ Man of the Match ด้วยนะครับฟาบินโยของเรานะครับต้องบอกว่า
ครับฟาบินโย ครับ ก็เหมือนไพ่ที่บอกครับที่บอกว่าเราทายไว้ว่า 1-0 จะเฉือน
ครับ ครับ 1-0เป๊ะ
นะครับก็เป๊ะก็คือกองหลังวันนั้นเราผัดกันเล่นได้ดีพอผ่านฟาบินโยก็มีโกเมสผ่านฟาบินโยผ่านโกเมสก็มีเทนขุบเข้ากลางมาช่วยสกัดผ่านเทนเจอโรเบอร์สัน
เป๊ะ ใช่ อ่า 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 ครับ อ่า
ผ่าน4คน
มาเจอกับอาเดียน
เจอ super save อาเดียนนะครับ
แล้วจะผ่านอาเดียนก็จะเจอฟาบินโยอีก
ก็ข้ามคาน <laughs> ก็สลับกันไป
ถูกไหมวันนั้นลูกนั้น
ใช่
ฟาบินโยเตะออกมาจากเส้นเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเกมนั้นเราก็เฉือนมาได้นะครับเรียกง่ายๆว่า
ครับ ใช่
ไม่เคยชนะเกมเยือน
เกมเยือนเปิดหัวเกมเยือนในแชมเปี้ยนลีกไม่ชนะมานานมากพี่ตั้ง
เอาเป็นว่าในรอบ ไม่นานมากตั้งแต่ปี2008 โอ้โหนะฮะก็เรียกว่าเหลือเชื่อนะชนะได้
ใช่ นานมากเลย ก็เก็บ 3แต้มเป็นเกมที่ถือว่าโอเคละ
โอเคแล้วนะครับ
อย่างน้อยที่เกมที่เหลือก็ไม่ลำบากเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะเล่นในแอนฟิลด์ต่อ
ครับผม
เจอมิดทิแลนด์ก็ง่ายๆหน่อย
ง่ายง่ายขึ้นนะฮะอ่ะคราวนี้
ครับ แต่ว่าเกมนี้
เกมนี้ครับ
เราไม่ชนะในลีกมา2เกมติดแล้วนะพี่ตั้งหลังจากเกมที่แล้ว
เอาเป็นว่าเราเก็บได้แค่แต้มเดียว
เราต้องบอกว่าจริงๆเรียกว่าโดนปล้นชัยชนะได้ไหมพี่ตั้ง
ต้องบอกอย่างนั้นเลย
เพราะว่า VAR มันมีผลตั้งถึง2นัด2ลูกเลยนะพี่ตั้ง
ต้องบอก VAR นี่เดี๋ยวเราต้องทำคลิปมาคุยกันหน่อยว่าคุณตั๊กผมว่า VAR นี่ตั้งแต่เมื่อปีตั้งแต่ตอนที่ใช้ผมโอเคนะแต่พอใช้ชักเริ่มเพี้ยนเดี๋ยวต้องมาคุยกันเรื่องนี้นิดนึง
โดยเฉพาะฤดูกาลนี้นะ
เอาเป็นว่าเพี้ยนแน่นอนนะหลายๆจุด
มันแบบ กรรมการดุลพินิจนี่แบบเริ่มมีผลมาก
คือ ผมเคืองมากเลยอย่างนี้ไม่ต้องมี linesman ดีกว่าคือ linesman เอาออกไปเลยเพราะว่าสุดท้ายยิงเข้าไม่เข้าก็ดูอยู่ดีใช้ VAR ดูอยู่ดีนะฮะต้องบอกอย่างนี้
และเดวิดคูดผู้ตัดสิน VAR นัดที่แล้วครับก็โดนลงโทษไปแล้วห้ามตัดสินในอาทิตย์นี้นะครับในแมตช์นี้
เป็นไงฮะ เห็นลงไปละ โอ้โหมัน
เขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่าแบบลูกนั้นคือเห็นฟันได้ล้ำหน้าแล้วเลย
พูดอย่างนี้ ไม่
ไม่แจกใบแดงให้กับพิกฟอร์ดเขาคิดว่าเอ้ยมันแจกได้ด้วยเหรอมีกฎแบบกฎพิเศษอะไรเงี้ย
โอ้โหเอาจะมีกฎพิเศษไม่รู้ขนาดเป่าหมดเวลา90นาทีจะกลับยิงจุดโทษเอานี้ไม่คุณต้องไปศึกษาแล้วนะอย่างนี้นะฮะโอเคเราไม่พูดถึงใครนะ
ไม่เขาเพราะเขาโชคดีไงพี่ตั้งเขาได้ไพ่มีโชคนำโชคโชคดี
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถือว่าโอเคเรารับได้กับการที่เสมอ 2-2 นะโอเค
เรารับได้
อ่ะ
แต่มันเสียหายนะที่กองหลัง
เช่งจริง
ของเราคีแมนเจ็บยาว
ก็ นะฮะก็เรียกง่ายๆว่า
ตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าจะผ่าตัดช่วงไหนเลยพี่ตั้ง
ก็ยาวอ่ะเอาเป็นว่า
เขาบอกว่าอาการจริงๆอ่ะตอนนี้หนักกว่าที่คิดอีกต่างหาก
ใช่ครับเขาบอกว่าอย่างน้อยเกิน 7 เดือนอ่ะคุณตั๊กนะคุณแบบค่อนข้างนานอ่ะเอาว่าอย่างนี้นะแต่ไม่เป็นไรครับก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมดาฟุตบอลมันไม่ใช่เกมเล่นมาเก็บเพราะนั้นมันก็โอกาสปะทะกันสูงนะฮะอ่ะ
ถึงขั้นผ่าตัดยังไม่ได้ใช่ เขาบอกว่า Liverpool เนี่ยช่วงหลัง 12 เกมลีกในช่วงหลังเนี่ย
ครับ
เสียไปถึง25ลูกแล้วพี่ตั้ง
โอ้โหคิดว่าเยอะจริง
ครั้งสุดท้ายที่เสีย25ลูกก็คือลงเล่น38เกมเสีย25 ลูก
โอ้โหเรียกว่าเสียเยอะนะ เยอะจริงๆก็ต้องบอกงี้ฮะขนาดว่าคุณมาคิดดูว่าตั้งแต่มีฟันไดก็หลังๆฟันไดก็ไม่ได้ฟอร์มดีอ่ะเอาตรงไปตรงมา
คิดดูพี่ตั้ง ใช่อาริซงก็พลาดไงอาริซงก็มีพลาดฟันไดก็มีพลาด
ใช่ นะครับก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็อย่างน้อยก็มันเป็นเกมฟุตบอล
เอาเกมลุกดีกว่าเกมลุกคือปีนี้เราต้องหวังพึ่งเกมลุก
เอาเกมรุกดีกว่า ใช่
ให้เกมลุกยิงมากกว่าเสียแล้วกันนะเสีย 3ยิง4
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเหมือน
เสีย4ยิง5
บราซิล ตอนบราซิลเป็นแชมป์โลกผมจำได้เสียประตูช่างมันกูยิงเยอะกว่าที่เสียแน่นอนนะฮะ
ครับ ใช่ และสถิติวันนี้เป็นไงครับพี่ตั้ง
เป็นไงครับเจอเชฟอยู่
เจอกันมา8เกมครับ
ครับผม
หงแดง Liverpool ชนะไปได้4เกม
สี่เกินครึ่งไง
เกินครึ่ง
ครับผม
หนึ่งพอดีแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 2แล้วก็เสมอ2โดย3เกมหลังสุดหงแดง
ครึ่งหนึ่ง ครับ สอง
Liverpool ชนะโดยไม่เสียประตูเลย
ครับผม
ถ้าเป็นแฟนจำได้ฤดูกาลที่แล้วแมตช์แรกที่เราไปเยือนไวนาดุมยิงลอดด่างดีนแฮนเดอร์สัน
ครับ อันนั้นเรียกว่าหืดผมเรียกว่าหืด
ครับหืดอันนั้นน่ะหืดจริงๆวันนั้นไพ่เราก็บอกว่าหืดด้วยนะ
ผีจับยัดดูดิมันลอดด่าง ใช่ใช่ครับหืดจริง
แล้วก็พอมา
แอนฟิลด์
วันที่2มกราคมปี 2020นะครับต้นปีนี้
ครับ ครับ ครับ
มาเน่กับซาลาช่วยกันยิงคนละประตูถึงแม้จะชนะ2ลูกแต่รูปเกมคือแบบ
ใช่ ก็หืดเหมือนกัน
ไม่หืดพี่รูปเกมคือแบบเก็บเรียบเก็บเรียบคือเขาเล่นสู้ไม่ได้เลยวันนั้นคือเกมตามไม่บอก
สูสีเก็บเรียบเก็บเรียบ แต่ว่าต้องบอกว่ามันยิงเขายากนะต้องบอกวันนั้นเรายิงเขาเหนื่อยจริงๆนะต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ก็โอเคเราชนะเขาได้เฉือนมาได้นะครับโอเค2เกมที่ผ่านมาวันนี้เป็นไงฮะตัวผู้เล่นเรา
ครับ ครับ วันนี้อาเดียนก็คงลง สนามต่อเนื่อง
แต่ข่าวดีคืออลิซงซ้อมแล้วนะแล้วก็
ก็ยังซ้อมอยู่ก็ต้องรอเช็คฟิต
เขาพูดเหมือนแบบเอ้ยเหมือน จะต้องเช็คความฟิตเหมือนว่ามีสิทธิ์ลงนะอลิซงนะฮะอ่ะแล้วอีกคนนึงฮะ
ไปลงสัปดาห์หน้าน่าจะ
น่าจะดีกว่า
ดีกว่านะเอาแบบจะได้ไม่เจ็บซ้ำนะพี่ตั้ง
เอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆเขาว่าเอาชัวร์ๆนะฮะ
แผงหลังผมว่ายึดชุดเดิมเมื่อกลางสัปดาห์ก็คือโรเบอร์สัน
ชุดเดิม ครับ
มาติป
ติด
โกเมสแล้วก็ เทนอาโน
เทนาโนนะฮะ4ตัวเหมือนเดิมกองกลางล่ะคุณตั๊ก
นะครับ กองกลางตอนนี้เตียโก้ยังไม่แน่ว่าจะได้ลงด้วยพี่ตั้ง
ขนาดซ้อมแล้วแน่นอนอันนี้พูดได้เลยซ้อมแล้ว
ซ้อมแต่ว่า ก็อาจจะแบบมีชื่อสำรองอ่ะถ้าไม่เจ็บหนักก็ดูต้องดูทดสอบความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับ
คุณตั๊กก็น่าจะมีไวนาดุม
ไวนาดุมน่าจะได้ลงจริงๆแล้วก็เฮนเดอร์สัน
100% ชัวร์
เนี่ยนัดที่แล้วคล็อปบอกว่าหมอบอกว่าลงได้แค่ครึ่งเดียวเขาเลยจับใส่สำรองครึ่งหลัง
ไม่ ก็เลย โอเค
นัดเนี้ยผมคิดว่าก็ยังน่าลงเล่นไม่ได้เต็ม90นาทีแต่ว่าคงยืนเป็นตัวจริงก่อน
100 โอเค ครับ
อาจจะเปลี่ยนออกช่วงท้ายเกม
อีกคนหนึ่งคุณตั๊กคิดว่าใครเบอร์8หรือเปล่า
อีกคนนึงเกต้าน่าจะได้ลุ้นนะ
ได้ลุ้นนะ
ผมว่าน่าจะได้ลุ้นเคอร์ติสโจนน่าจะใส่เป็นสำรองดีกว่านัดที่แล้วลงไปนี่เหมือนไม่มีตัวตนเลยพี่ตั้ง
โอเค อ๋อวันผมว่า เล่นไม่ดีเอาตรงไปตรงมา
ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกเกมแรกของเขานะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตัวจริงเขานะโอเคอ่ะแล้วก็
สามประสาน
แน่นอน
แดนหน้าก็ชุดเดิมถึงแม้นัดที่แล้วตอนเปลี่ยนออกสามคนเลย
ชับ โอ้โหเซอร์ไพรส์เลย
มาเน่นี่แบบประคบน้ำแข็งเลยพี่ตั้ง
เฮ้ยเขา บอกว่าเขาประคบทุกครั้งอยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้
แต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บต้นขารบกวนอยู่เขาบอกว่าก็ยังไม่สมบูรณ์นะก็
เข้าใจเข้าใจ ครับ
วันนี้ผมว่าโชต้าได้ลงสำรองแน่นอนโชต้านี่ลงมา
นะ ไพ่มันบอก
ดี
นะครับโอเค
นะครับ ส่วนของเขานี่
เจ็บหลายตัวนี่คุณตั๊ก
รู้สึกว่า ก็เจ็บหลายตัวลีมุเซตกองหน้าเขาก็เจ็บทำให้วันนี้เลียนบิลสเตอร์เนี่ย
กองหลังก็ โอ้โห
น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
คุณตั๊กพูดแบบนี้ผมละสังหรณ์ใจเพราะว่าเดียบิวเตอร์นี่จะยิงทีมแล้วเก่าหรือเปล่า
กดยิงประตูทีมเก่า
แต่ผมเชียร์ให้มันยิงนะเว้ย
ครับ จะได้รู้คุณค่า
คอปจะรู้ว่ากูเก่งจริง โอเค
เหมือนแดนนี่อิงใช่ไหมออกไปนี่ยิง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 เลย
ใช่ใช่ ผมเชียร์ให้น้องมันยิงโอเคนะครับแล้วไง
เรายังมี option ซื้อกลับนี่พี่ตั้งไม่ต้องห่วง
ซื้อกลับใช่นะครับนะโอเค เป็นไงครับคุณตั๊กแล้วตกลงเราได้ตัวผู้เล่นแล้วเรียบร้อยแล้วเรามาคุยเรื่องไพ่ดีกว่า
ครับ
ไพ่เนี่ยมันทะลึ่งเหมือนกันด้วยนะใบหนึ่งคุณตั๊กบอกผมเราดูของเราก่อนนะเพราะเราเป็นเจ้าบ้านนะครับ
ครับ ใบแรก
ใบแรกครับ
ได้พระแม่อุมานะครับ
ขี่เสือเลยคุณตั๊ก
ขี่เสือใบนี้ก็คือเบอร์3ฟาบินโย
ครับผม
ซึ่งถอยมาลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์พอดีนะครับ
โหเล่นดีแน่นอน
ก็ผมคิดว่านัดนี้น่าจะเล่นดีต่อเนื่องจากนัดกลางสัปดาห์นะครับ
โชว์ฟอร์ม เล่นดี2เกมแน่นอนนะฮะโอเค
ครับเล่นดุดันตัดบอลได้เขาใช้จังหวะอ่านเกมพี่ตั้ง
ดุดัน ครับโอเคนะ
ด้วยความเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมาก่อน
ใช่และแถมสำคัญก็เปิดบอลสวยเปิดบอลดีนะฮะโอเคมาใบที่2ใบนี้ก็กลางๆนะรจนาสังทองเบอร์ 20
ใช่ ครับ ใบที่ 2ได้รจนาหลังสังทองเบอร์20ใบนี้ก็คือมันมีเรื่องของความคิดไม่ลงรอยถ้าพูดง่ายๆคือกองกลางอาจจะประสานงานกันได้ไม่ดีนัดนี้นะครับ
เป็นกองกลาง ครับ อาจจะไม่สวยงามมาก
ใบนี้ก็คือ ใช่ประสานเนี่ยคือด้วยแบบมิดฟิลด์ตอนนี้เราก็ต้องถอยมาเล่น
คือค่อนข้างหมุนกันเยอะนิดนึง
เซนเตอร์ครับ
ก็จะอาจจะไม่ค่อยประสานงานไม่ลงตัวนะครับ
และช่วงนี้ก็ต้องรักษาความฟิตไว้ก่อนนะพี่ตั้งนะ
ใช่ฮะต้องบอกอย่างนี้เพราะเราเกมเราถี่
ครับ
นะครับโอเค
หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์เคอร์ติสโจนลง
เดี๋ยวเรารู้ก็เดี๋ยวรู้กัน
เลยประสานงานกันไม่ดี
เกิดที่โชว์ลงอีกเกมหนึ่งก็ไม่เกมที่แล้วไม่โอเคเลยนะโอเคนะ
หรือเกต้าลง ครับ
แต่เกต้าก็ถ้าเกต้าลงก็ไม่ดีผมว่าเล่นไม่น่าจะดีใบสุดท้าย
ใบสุด ครับ ใบสุดท้ายได้พระนางเบญจกัลยาณีเบอร์ 12จริงๆเบอร์นี้เป็นตัวแทนของโกเมสที่เล่น
ขี่หมู
top form ถ้าทุกครั้งที่จับได้เบอร์นี้จะแบบโกเมสวันนั้นจะเล่นดีเป็นพิเศษ
เฮ้ยแต่อย่าลืมมีเบอร์ 5ด้วยนะ
อันนี้มาโผล่กองหน้าใช่แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือมีเบอร์5ห้อยท้ายก็เปรียบเสมือนไวนาดุม
ใช่ ครับ
ปิดทองหลังพระนัดที่แล้วก็เล่นดีนัดนี้ก็อาจจะมาแบบ มาเผลอมายิงใส่เชฟยูเป็นประตูชัยหรือเปล่าพี่ตั้ง
ไวนาดุมอาจจะโชว์ฟอร์มก็ได้
เป็นประตูชัยหรือเปล่านะ
ไม่รู้เป็นประตูชัยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอามาดูฝ่ายไพ่ของเขาบ้างดีกว่าของเขาก็ค่อนข้างดีนะอันนี้ใบแรกนะครับ
ใบแรกเขาได้พระพิฆเนศปางราชาโชค
โอ้โห นอนเลยนอนมาเลย
เล่นดีครับใบนี้เล่นดี
คือแต่ว่าสตาร์ทมานี่น่าจะ
ใบนี้ถ้าเป็นใบของ Liverpool คือเบอร์11คือเป็นเบอร์ที่ซาร่าจะโชว์ฟอร์มดีมากต้องยิงเลย
ต้องยิงเลยอ่ะนะฮะพูดง่ายๆครับ
กองหลังเขาวันนี้เล่นดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเชฟยูไม่ได้ห่วยในเรื่องกองหลังในเรื่องเกมรับนะพี่ตั้งเขาห่วยในเรื่องเกมรุกมากกว่า
ครับ ครับ
ก็ดู4ที่ผ่านมาเตะไป5เกมพี่ตั้งเขาแพ้ไป4เกมเนี่ยเขาแพ้ลูกเดียวนะ
ใช่ แต่เขายิง2ลูกเองไงเขาเลยไม่ได้คะแนนไงเขาเลยหลู่อยู่
ใช่มีเกมแรกที่เขาแพ้บูฟ 2-0 นอกนั้นเขาแพ้แบบ1ประตู
ใช่ ใช่เขาเหนียวนะ
ใช่และนัดล่าสุดเขาเสมอฟูลแลมแล้ว
ใช่
นะครับ
ขนาดไว้ง่ายๆว่าเขา ประตูที่ยืมมาจากแมนยูเขายังไม่มีแล้วนะตรงนี้
ไม่มีใช่ก็ยังเสียไม่เยอะมากเต็มที่ก็2ลูก
รู้ว่า น้อยอ่ะ ใช่นะครับก็บอกว่าและที่สำคัญไพ่แบบนี้ขึ้นแบบนี้ผมทายขึ้นต้นว่าเขาน่าจะยิงนำด้วย
ใช่
เฮ้ยระวังนะฮะผมบอกก่อนใบนี้ขึ้นนำเนี่ย
มีลุ้นเลย ใช่ ใช่ถูก
เพราะอย่างนี้ ผมบอกก่อนมีโอกาสเลยอ่ะใบกองกลางเขาเล่นไปหลังจากที่เขาอาจจะยิงนำเป็นไงฮะคุณตัก
ครับใบกลางได้พระโคนนทินะครับ
เป็นไงฮะ
ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกองกลางเขาครับ เล่นแบบต้องระวังนะครับต้องระวังกรรมการอาจจะแบบจับจ้องเป็นพิเศษคือมีใบเหลืองเล่นไปแล้วก็โดนใบเหลืองเร็วแล้วก็มีใบเหลืองติดตัวอาจจะโดนใบแดงเล่นจังหวะเล่นหนักเกินไปนะครับต้องระวัง
ครับ โอเค โอ้โหต้องเรียกว่าให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะฮะกลับมาใบสุดท้ายของเขาครับ
ครับ ใบสุดท้ายเขาได้เหมือนกันนะครับพระนางเบญจกัลยาณี
เป็นไงเอ้าเหมือนกันก็อาจจะเสมอเปล่าวะคุณตั๊ก
ใช่ครับเป็นไปได้ครับเพราะเหมือนกันก็อาจจะมีสิทธิ์เสมอ นะครับ
โอเคก็มีโอกาสจบกันด้วยกันเสมอกันจับมือกอดคอกันไปเป็นไปได้นะครับอ่ะทายจากไพ่เลยคุณตั๊ก
ครับ ทายจากไพ่บอกว่าเสมอกันที่1-1
ครับ 1-1นะครับ
ครับ ครับ
ทัศนะ
ทัศนะผมไปแอบนิดนึงผมว่าเชฟยูได้ประตูนำก่อน
ไบแอด
แล้ว Liverpool ตามตีเสมอ นะครับแล้วก็เบียดเอาชนะช่วงท้ายเกม
ใช้แอดเกม
อาจจะได้แบบจุดโทษหรือฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมทายตามของผมมาแล้วกันของผมนี่ผมมองว่าไพ่ใบนี้กลางเขาอาจจะโดนจับเรื่องใบเหลืองใบแดง
ใช่ถูก
อาจจะมีหายไปคนหนึ่งก็ได้หรืออาจจะกรรมการแจกจุดโทษอะไรอย่างนี้
ครับ ช่วงพักครึ่งช่วงครึ่งหลังเพราะว่าเป็นเลข2 ด้วยใช่
ว่าช่วงครึ่งหลังใบที่2 ครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เฉือนสัก 1ลูกผมก็ทายอย่างนี้ว่า
ครับ ใช่ ครับ
1-0 แล้วกัน
ครับ
ประมาณนั้นหรืออาจจะ 1-1 สำหรับผมเพราะว่าด้วยสภาพด้วยใบสุดท้ายแบบนี้นะครับ
ครับ คืนนี้ก็ต้องลุ้นหนักกันอีกแล้วครับแฟนๆหงส์แดงนะครับ
ครับ นะครับต้องบอกว่าไอ้ที่คิดว่าจะชนะสบายๆนะครับ
ครับคงไม่มี
ตามเรทที่เขาโชว์ขึ้นมาว่า2รถบัสอันนี้เราต้องคิดให้ดีๆนะฮะ
ผมว่าตอนนี้เราเน้น3แต้มไว้ก่อนนะเก็บให้ได้ก่อนนะครับ
ใช่ เต็มที่กับลูกเดียวนะครับ
ครับฤดูกาลนี้ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายฮะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ ก็ฝากแฟนๆ Liverpool กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดไลค์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ